สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับผม ก็ ผมจะมาพูดเรื่อง ไอ้ตัวแมลงที่ผมเจออยู่บนยอดภูเรือนะครับผมมันคือด้วงดินนะครับผม ด้วงดินขอบทองแดงนะครับซึ่งเป็นแมลงที่ว่า หายากมากเป็นสัตว์คุ้มครองแล้วในตอนนี้ ซึ่งผมเข้าไปอ่านใน Google นะครับผมก็เขาจะเขียนไว้ว่าเออเป็นด้วงดินนะครับผม ชนิดที่ว่าหายากมากเป็นด้วงดินขอบทองแดงนะครับบางตัวนะ บางตัวก็จะมีขอบสีเขียวๆแล้วก็ ออกสีเหลืองๆนะครับผม มีขอบสีเขียวออกสีเหลืองนะครับด้วงดินขอบทองแดงนี่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับผมเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผมตามพรบนะครับผมสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับผมซึ่งผมอ่านมานะ อ่านมาใน Google นะครับผมผมสงสัยผมก็เลยเข้าไปอ่านไปดูนะครับผมว่ามันคือมันคือตัวอะไรนะที่ผมเจอ บนยอดภูเรือนะครับผมลักษณะเด่นนะครับผมทั้งตัว มีสีดำเป็นมันนะครับผมขอบตัวแมลงนะครับผมก็จะมีสีสันนะครับผมก็จะเป็นขอบสีทองแดงนะครับผมบางตัวก็จะเป็น สีเขียวออกทองแดงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็รู้สึกดีใจมากผมก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ ดูนะครับผมแล้วก็ได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับผมก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับมันจะมีเอ่อซึ่งซึ่งแมลงชนิดนี้จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะผมเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้นะครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ ผมก็ เรียกชื่อชื่อภาษาไทยนี่แหละซึ่งผมเปิดเข้าไปดูใน Google เอ๊ะสัตว์ชนิดนี้มันคือสัตว์อะไรนะผมก็สงสัยนะตอนที่ผมไปเจอซึ่งผมเจอแล้วผมก็ดีใจมากมันเป็นสัตว์ที่ว่านักสะสมแมลงเนี่ยเขาต้องการแล้วก็สะสมมากๆเลยนะสัตว์ชนิดนี้ผมว่ามันหายากมากๆใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับผมผมก็รู้สึกดีใจมากที่ผมได้เจอแมลงชนิดนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาอธิบายเรื่องแมลงให้ทุกคนได้รู้ไปด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมหรือว่ามีอะไรใหม่ๆผมจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้เห็นไปด้วยกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ